สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนการเซตแอปพลิเคชันกับกล้องนะครับ ให้สามารถเข้าดูได้ เราจะไปกันอย่างเร็วเลยนะครับ ตรงไหนไม่ทันให้กด stop เอาไว้ก่อนนะครับ เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้จาก QR code ข้างกล่องนะครับ หรือที่ App Store Play Store ก็ได้ครับ ชื่อแอป Tuya Smart นะครับ จากนั้นเปิดโปรแกรม Tuya Smart ครับ ลงทะเบียนก่อนนะครับ แนะนำให้ใช้ ID ของ Google นะครับ เนื่องจากเราใช้กันอยู่แล้ว และเราสามารถเข้าจากเครื่องไหนก็ได้ กดยอมรับนโยบายความเป็นส่วนตัวครับ กดดำเนินการต่อ จากนั้นกดดำเนินการครับ มันจะให้เลือกบัญชีที่ต้องการผูกนะครับ เลือกบัญชีครับ และสามารถเข้าได้จากทุกเครื่องนะครับ ที่เราเชื่อมด้วยบัญชีนี้ กดเครื่องหมายบวกครับ หรือจะกดเพิ่มอุปกรณ์ก็ได้ครับ หากกดเครื่องหมายบวกนะครับ เลือก Add Device ครับ รอมันทำการ list อุปกรณ์สักครู่นะครับ เมื่อทำการ list อุปกรณ์เสร็จหมดแล้ว ให้เราเลือกกล้องและล็อกนะครับ จากนั้นเลือกกล้อง smart วงเล็บ Wi-Fi ครับ อันนี้เรากดที่ Make Sure Indicator Flashing Quickly นะครับ กดไว้ก่อนครับ แล้วก็ดูให้เป็น QR code นะครับ กดปุ่มถัดไปครับทำการเลือก Network นะครับ อันนี้เป็นการแสดง Network ที่ตัวมือถือเราเชื่อมอยู่นะครับ ใครเป็น 5G อยู่ให้แก้เป็น 2.4G ก่อนนะครับ โดยการมาที่ตั้งค่าครับ และเลือก 2.4G ครับ ตอนนี้ตัวอุปกรณ์ยังไม่รองรับ 5G นะครับ หลังจากเปลี่ยนเป็น 2.4G แล้ว ให้ทำการใส่ password อีกครั้งครับ กดปุ่มถัดไปนำ QR code ตัวนี้นะครับ มาทำการสแกนกับตัวกล้อง เสียบปลั๊กตัวเครื่องนะครับ รอสักพักจะมีเสียงดังขึ้นมาและตัวกล้องจะหมุน ให้มันหมุนเสร็จก่อนนะครับ แล้วทำการสแกนได้เลย ให้ QR code ห่างจากตัวกล้องประมาณ 15-20 เซนติเมตรครับ หากไม่ดังนะครับ ให้ทำการกดปุ่ม Reset ก่อนครับ โดยการมาที่ตัวกล้องนะครับ เลื่อนเลนส์ขึ้นไป กดปุ่ม Reset ค้างไว้ประมาณ 2-5 วินาที จะมีเสียงดังและกล้องจะหมุนอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ทำการกด Reset ทุกครั้งที่ทำการเปลี่ยน network เลยนะครับเอามาสแกนอีกครั้งครับ คราวนี้จะมีเสียงขึ้นมาแล้ว เมื่อมีเสียงขึ้นมาแล้ว ให้กดปุ่มสีส้มนะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะทำการ Connect กับตัว device ครับ รอมันตั้งค่าก่อนประมาณ 2 นาทีนะครับ เมื่อแอปพลิเคชันตั้งค่าเสร็จแล้ว เราสามารถเปลี่ยนชื่อ Baby Monitor ตัวนี้ได้ครับ เมื่อเปลี่ยนแล้ว กดปุ่มเสร็จสมบูรณ์นะครับ แอปจะทำการโหลดภาพขึ้นมาครับ เมื่อทำการโหลดเสร็จแล้ว จะมีภาพขึ้นมาครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปนี้ สวัสดีครับ